สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสดทุกท่านนะวันนี้ผมก็มาเจอกับพี่ต้าบ้าบอลนะวันนี้ก็คัดมาให้6คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่ไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดเคาะหน้าจอให้หน่อยละกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะผมจะได้พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะสำหรับผลงานของเมื่อวานนะฮะย้อนไปดูกันหน่อยดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานของเมื่อวานเนาะชนะอังกฤษนะเมื่อวานก็เฉือนชนะไปนะผม2-1นะผมก็ถือว่าสดชื่นกันไปนะฮะแรงก็ทางด้านของอาดาบาซี่เมื่อวานก็จบไปที่0-0นะผมไม่ทำงานด้วยนะฮะกำแพงเมืองบนนะฮะต้องขอไปจริงแรงก็ทางด้านของลีการ์ดเมื่อวานก็จบไปที่3-0นะฮะกำแพงเมืองบนก็ทำงานด้วยนะฮะแรงก็ทางด้านสปาร์ตาปาร์คเมื่อวานก็โดนยำไปนะฮะที่6-4นาทีนะฮะโอ้ขอด้วยที่5-2เนาะสำหรับทางด้านสปาร์ตาปาร์คเมื่อวานนะฮะต้องขอไปยิงแรงก็ทางด้านของบาเซลนะเมื่อวานก็นะจบกันไปที่4-0นะกำแพงเมืองบนทำงานด้วยแรงก็ทางด้านของเซลติกเมื่อวานจบกันไปที่6-2นะผมก็ถือว่าสดชื่นกันไปเต็มนะฮะแรงก็ทางด้านเมื่อวานเนาะทางด้านของสปาร์ตาปาร์คหนุ่มก็ถือว่ายับทางด้านของบาเซลก็ถือว่าสดชื่นนะฮะแรงก็ทางด้านชุดการมองบนเมื่อวานนะเสียเจไปเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะสำหรับของออดาบาซี่เนาะอย่างทางลีการ์ดและทางบาเซลนะก็ถือว่านะสดชื่นไปเยอะอยู่เหมือนกันนะใครที่ได้ตามเมื่อวานหนุ่มก็แสดงความยินดีด้วยกันนะสำหรับค่ำคืนนี้นะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะในค่ำคืนนี้ผมไปดูทางด้านของคู่เลยกันนะในค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของเอฟบอมเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของ ปาฟอร์ดนะคู่นี้เป็นทางของเอฟบอร์ดเปิดเลทมาให้ดูก่อนนะที่ครึ่งตัวหรือว่า 0.5 เองนะขยับไปดูผลงานกันดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างสำหรับผลงานที่ผ่านมาสถิติที่1เกมที่ผ่านมาของเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่จะเคยเจอมานะส่วนผลงานทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเอฟบอร์ดตลอด5เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะแกชนะไป3เกมแรกก็เสมอ2บอกเลยว่าดูดีไม่เป็นเรื่องเลยสำหรับทางเอฟบอร์ดส่วนผลงานทางปาฟอร์ดตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมบอกเปลี่ยนชนะเพียงแค่1เกมเสมอ3รายก็แพ้เพียงแค่1เกมบอกเลยว่าทางด้านของปาฟอร์ดในค่ำนี้ลีกน้อยแล้วผมมาจะมาเจอหลักดีใหญ่ทางด้านของเอฟบอร์ดในค่ำนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นในค่ำนี้ผมไม่ต้องพูดมาเลยนะให้มองไปทางเอฟบอร์ดเจ้าบ้านเลยนะที่ครึ่งตัวนะหรือว่าที่ 0.5 ในค่ำนี้ตูมเดียวเนี่ยก็ถือว่าสดชื่นแล้วนะฮะให้มองทางเอฟบอกเลยนะแรกก็ไปที่แพงมองบนไปด้วยนะกันนะฮะค่ำทีนี้บอกเลยว่าเปิดเกมใส่หน้ามาแน่นอนนะฮะรายก็คู่ต่อไปผมก็เป็นทางด้านของ ไลปายัดเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของไวกิ้งโกตูนะคู่นี้ทางด้านของไวกิ้งโตคูนะเปิดเลทมาให้ดูก่อนนะผมที่ปอปาผมก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับคู่นี้นะสถิติที่1เกมที่ผ่านมาเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่จะเคยเจอมาส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างทางด้านของไลปายัดเนี่ยตลอด5เกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองนะผมยังไม่เคยชนะใครเลยนะเป็นการแพ้ไป4เกมแรกก็เสมอ1บอกเลยว่าทางด้านของไลปายัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเละเทะไปอย่างต่อเนื่องเลยนะไม่ว่าจะไปเจอทีมน้อยหรือว่าจะไปเจอทีมใหญ่อะไรก็จะไปเจอทางด้านของไวกิ้งเกอร์โตคูด้วยนะครับนี้บอกเลยว่าสู้ทางด้านของไวกิ้งเกอร์โกคูไม่ได้เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าตลอด 20 เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่ 5 เกมนะผมชนะไปทั้งหมด 15 เกมบอกเลยว่าทางด้านของไวกิ้งโกคูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูดีอะไรก็ดูเหนือมาอย่างต้นเลยนะไม่ว่าจะเกมเยือนไม่ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามบอกเลยว่าในคำนี้ทางด้านของไวกิ้งโกคูนะผมถึงแม้จะเล่นนอกบ้านก็ตามในคำนี้เปิดเลทมาที่ปอปากรมในคำนี้ผมมองว่ายังไงทางด้านของไวกิ้งเกอร์นะฮะโตคูในคำนี้ยังไงก็สบายสบายหน่อยในคำนี้3แต้มนะผมเข้าไป รอบคัดเลือกแน่นอนนะสำหรับทางด้านของไวกิ้งโกคูในค่ำคืนนี้เนาะรายก็คู่สุดท้ายผมตัวคู่ที่3เนาะเป็นทางด้านของบูโน่แม็กพลายเนาะอาจจะเจอกับทางด้านของเดอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้นะคู่นี้นะผมทางด้านของเดอร์ซิตี้เราเปิด rate มาให้ดูก่อนนะผมเมื่อเช้าเปิดมาที่ 2.5 ตอนนี้ก็อยากลงไปที่ 0. 1.25 นะฮะขยับไปดูผลงานหน่อยดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับผลงานที่ผ่านมาทางด้านของ บูโน่แม็กพายเนาะตลอด 5 เกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองนะชนะไป 3 เกมแพ้ 1 แรกก็เสมอ 1 ตลอด 5 เกมที่ผ่านมาโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันแต่ว่านะผมเอาแน่เอานอนไม่ได้นะฮะส่วนผลงานทางด้านของเดอร์ซิตี้เป็นไงบ้างตลอด 5 เกมที่ผ่านมาเกมออกไปอย่างนะผมแพ้ไป 2 เกมเสมอ 1 แรกก็ชนะไปถึง 2 เกมแต่ว่าทางด้านของเดอร์ซิตี้เนี่ยจะไปเจอกับทางด้านของบูโน่แม็กพายเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกมแบบว่าอะไรล่ะนะมันลีกน้อยมาเจอกับลีกใหญ่มันค่อนข้างที่แตกต่างแรกก็น่าจะเหนือชั้นกันนะเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้นะผมไม่ต้องพูดมากเลยนะผมให้มองไปทางด้านของเดอร์ซิตี้นอกบ้านเลยนะฮะในค่ำคืนนี้ rate ที่เปิดมาเพียงแค่ 1.25 ไปลุ้นได้ที่ 2 เลยนะถึงจะสดชื่นเต็มสำหรับทางด้านของเรอซีซี่ในค่ำคืนนี้นาแรก็ไปที่แพงมองบนไว้ด้วยนะครับนะสำหรับคู่นี้บอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะฮะรายก็คู่ถัดไปลงก็จะเป็นทางด้านของ UNA Star เช่นนะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของ 2PS นะฮะคู่นี้ผมทาง 2PS เปิด rate มาให้ดูก่อนเมื่อเช้าเปิดมาที่ 0.5 ขยับไปดูผลงานหน่อยดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างนะผมสภาพความพร้อมทางด้านของทีมเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ drop ลงไปพอสมควรนะแรกก็แตกต่างกับทางด้านของคูเบสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะตลอด5เกมที่ผ่านมาทางด้านของUNA Star เนี่ยตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะเพียงแค่2เกมแพ้1แรกก็เสมอไปถึง2เกมบอกเลยว่าโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า drop ลงไปพอสมควรนะฮะส่วนผลงานทางด้านคูเบสเป็นไงบ้างนะตอน5เกมที่ผ่านมาเกมบอกไปนะผมชนะไป3เกมแรกก็แพ้เพียงแค่2เกมบอกเลยว่าทางด้านคูเบสฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างจะดูดีอะไรก็ดูเหนือมาอย่างต้นเริ่มในผลงานสุดไปถล่มทางอีคีนัทไปที่ 2-0 ถล่มทางด้านของ ปาเลนเปลันลงไปที่5-1นะฮะบอกเลยว่าจี๊ดจัดมาอย่างต่อเนื่องสำหรับทางคูบีเอสในค่ำนี้นะผมเข้าไปรอบคัดเลือกแน่นอนสำหรับทางด้านของ คูบีเอสในชั่วโมงนี้นะผมมองได้เลยนะผมที่1ช่วงตัวนะผมหรือว่า 0.5 ก็ไหวเหมือนกันสำหรับคู่นี้น้องชายนะฮะและก็คู่ต่อไปผมก็เป็นด้านของวารูเรวิกเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของวารัตเนี่ยนะคู่นี้เป็นทางของวารูเรวิกนะผมเปิด rate มาให้ดีกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ 0.5 ตอนเที่ยงขยับไหลไป1ที่ตัวตอนนี้ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ 1.25 ผมก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะสำหรับคู่นี้นะขยับไปดูผลงานหน่อยดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับผลงานทางด้านของวารูเรวิกเล่นในบ้านเองนะตลอด5เกมที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้แหกไปเลยนะเป็นการชนะไป3เกมและก็เสมอ2บอกเลยว่าทางด้านของวารูเรวิกเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมาอย่างต่อเนื่องในผลงานสดไปถล่มทางของฟินเคียนะไป 4-0 ไปถล่มทางด้านของเซนจานานกานาดาเบนะผมไปที่5-1นะบอกเลยว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับทางของวารูเรวิกเนาะส่วนผลงานทางของทีมเยือนเป็นไงบ้างตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมบอกเบียร์นะผมยังไม่เคยแพ้แหกใครเหมือนกันนะเป็นการชนะไป2เกมและก็เสมอ3แต่ว่าในค่ำคืนนี้ทางด้านของวัดเวลล่าเนี่ยจะไปเจอกับทางด้านของวารูเรวิกฟอร์มช่วงนี้กำลังที่จะร้อนแรงนะฮะและก็ยกให้ทางด้านของวารูเรวิกให้ดูดีกว่าที่ 1.25 ด้วยในสภาพความพร้อมเนี่ยบอกเลยว่าทางด้านของวารูเรวิกเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อม มากๆเลยนะเอาเป็นว่า 100% ก็ได้ในชั่วโมงนี้บอกเลยว่าทางด้านของบอลยูริในคำนี้1ประตูไม่เพียงพอต้องมี2ประตูขึ้นไปถึงจะสดชื่นในค่ำคืนนี้ทำให้มองทางด้านของวารูเรวิกได้เลยนะฮะในค่ำนี้เจ้าบ้านนะผมบอกเลยว่ายังไงก็สบายสบายหน่อยแรกก็ไปที่แพงมองบนไปด้วยนะกันนะสำหรับคู่นี้นะผมบอกเลยว่า3ประตู4ประตูเนี่ยยังไงก็ถึงแน่นอนนะฮะรายก็คู่สุดท้ายนะผมสำหรับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของเชนจานาเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของลินฟิล์มนะฮะคู่นี้น้องท่านเชนจานาผมเปิดเลทมาให้ดูก่อนนะผมจี้ครึ่งทุกตัวนั้นก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับคู่นี้นะขยับไปดูผลงานกันหน่อยดีกว่าผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับผลงานทางด้านของเชนจานาตลอด5เกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านตัวเองนะสรุปแพ้เพียงเกมเดียวชนะไป3แรกก็เสมอ1บอกเลยว่าทางด้านของเชนจานาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมาอย่างต้นเริ่มซึ่งจะมาสรุปแพ้เพียงแค่เกมล่าสุดเท่านั้นนะฮะส่วนผลงานทางด้านของทีมเยือนทางด้านของลินฟินเนี่ยตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมออกไปเยือนนะผมก็แพ้ไป1เกมเหมือนกันเสมอ1แรกก็ชนะไปถึง3เกมแต่ว่านะครับวันนี้ทางด้านของลินฟินเนี่ยจะไปเจอกับทางด้านของเชนนามและก็ฟอร์มทางด้านของเชนนามเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีและก็ดูเหนือมาอย่างเนื่องและก็สภาพความพร้อมทางด้านของเชนนามค่อนข้างที่จะพร้อมกว่าทางด้านของลินฟิล์มอย่างเห็นได้ชัดเจนและก็นักเตะสิบในค่ำนี้จะค่อนข้างที่จะแบบว่า ได้ลงสนามครบทุกตัวเลยสำหรับทางด้านของเชนจานในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าได้เปรียบเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะรายก็เรทที่เปิดมาเพียงแค่ครึ่งตัวบังคับชนะมาเพียงแค่1ประตูเท่านั้นในค่ำนี้ผมมองว่าทางด้านของเชนจานเนี่ย1ประตูเนี่ยยังไงก็สบายสบายหน่อยในค่ำนี้ตูมเดียวเนี่ยสดชื่นกันไปเต็มๆเลยสำหรับทางด้านของเชนจานในค่ำคืนนี้นะฮะรายก็ไปที่แพงมองบนไปด้วยแล้วกันนะสำหรับทางด้านเชนจานในค่ำคืนนี้จากด้านลินฟีนะผมเป็นเกมเปิดหน้าใส่กันทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะแรกก็ตอนนี้2ตัวแล้วกันนะสำหรับค่ำคืนนี้นะผมเอาไปเน้นเอาไปจัดกันนะตัวแรกเลยนะผมให้มองเป็นทางด้านของเรอริสตี้เลยนะผมไปที่5ดาวแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ เดอริสตี้นะฮะ นะแรกก็ตัวที่2นะผมในค่ำนี้ผมให้มองเป็นทางด้านของเชนจนานะที่ครึ่งตัวในค่ำนี้ตูมเดียวสดชื่นกันไปนะฮะ โอเคนะแรกก็ช่วงการแล้วกันนะผม3ตัวนะฮะให้ไปตัวต่อตัวเลยนะตัวแรกเลยให้มองเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์ โกคูโกตูเนาะนะฮะแรกก็ตัวที่2นะผมให้มองด้านของคูพีเอส นะแรกก็ตัวที่3นะผมให้มองเป็นทางด้านของวารูเรียวิกนะฮะไปลุ้นมาที่2เลยสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคนะสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าครอบครัวด้วยกันนะหรือว่าอยากมาตามฟุตบอลสดหรือว่าช่วงการในครอบครัวนะผมก็ลองเปิดใจดูกันนะทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์เราปัดขวาไปก็จะเจอแล้วทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือว่ากดตัวภาษาอังกฤษเข้ามาเลยนะขอเข้าครอบครัวหน่อยนะพี่ชายนะสำหรับวันนี้แล้วผมก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะขอให้พี่ๆเพื่อนเฮงๆปังๆเท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม